ธรรมะสวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็ได้มีโอกาส มาทำธุระที่โรงเรียน บ้านนาก๊อก ในระหว่างที่รอครูบาอาจารย์เนาะ เพื่อติดต่อธุระก็เลยเก็บบรรยากาศ ของโรงเรียน ซึ่งทางโรงเรียนก็ไม่ได้จัดการเรียนการสอน ต้องปิดเนื่องจาก โควิดเนาะก็เลยทำให้การศึกษาไทยโรงเรียนไทย ปิดการเรียนเพื่อพาตัวให้ห่างไกล จากไวรัสโควิด ทุกท่านก็เลยมีแต่ คณะครูบาอาจารย์ มาดูแลโรงเรียนมาพัฒนาโรงเรียนมาทำความสะอาด แล้วก็แจกใบงานให้กับนักเรียน ตรวจใบงานของนักเรียนในการทำการต่างๆเนาะในส่วนนี้ก็โรงเรียน ในช่วงนี้ก็ไม่มีเนาะ นักเรียนมาเรียนแต่ว่าการเรียนก็ต้องแปลว่า on hand อันนี้ก็บรรยากาศห้อง หน้าโรงเรียนหลังจากที่ ได้ปูพื้นกระเบื้องหลังใหม่ ใหม่ก็ทำให้ โรงเรียนนะมีระเบียบและก็ทาสีใหม่ ส่วนนี้ก็ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ทุกท่าน ก็เมื่อโรงเรียนปิดเนื่องจากโควิด ก็ทำให้นักเรียนไม่ได้มาเรียนก็ตก เพราะว่างเปล่าห้องเรียน ก็ว่างเปล่าเนาะห้องเรียนก็ว่างเปล่าไม่มีผู้คนมาเรียน นะก็ที่นี่ก็มี มารยาทในห้องเรียนตั้งใจเรียนเขียนอ่านทำการบ้านเชื่อฟังคุณครู ไม่รบกวนสมาธิเพื่อแสดงความ มีน้ำใจต่อเพื่อนแล้วก็มี พยัญชนะไทยสูตรคูณ ก็มี กระดานดำด้วยนะกระดานดำด้วย อันนี้ห้องเรียนเนาะห้องเรียน หลังจากที่โรงเรียนปิดเนื่องจาก โควิดเนาะก็จะมีจอโทรทัศน์จอใหญ่ไว้ เรียนเนาะ ไว้เรียนสื่อในการเรียนมีหลายอย่างมีหลายชนิด แล้วก็มีโต๊ะคุณครู จะ ประกอบไปด้วยหลายสิ่งหลายอย่างเนาะแต่ไม่เข้าใกล้นะ โต๊ะคุณครูเดี๋ยวทรัพย์สินของครูเสียหาย แล้วก็เก็บบรรยากาศภายในโรงเรียนห้องเรียน ที่หยุดไปเนื่องจาก โควิดปสอง ห้องเรียน ใช่ทุกอันนี้คือ ห้องเรียน อีกห้องหนึ่งของปสนะทุกท่าน ก็จะเป็นไปในลักษณะเช่นนี้เนาะ ก็จะมีแฟ้มงานเอกสารของคุณครูมี โน้ตบุ๊ก มีเครื่องปริ้น ของครูเพื่อ ก็ทำ รู้สาระน่ารู้อันนี้เรียกว่าแม่สี ตารางเรียนแล้วก็บอร์ดกิจกรรม วันเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชา ต่างๆนี่ก็ ห้องเรียนชั้นป สอง ทุกท่าน นี่ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น ห้องเรียน มีรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าของครู มา ทำการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ห้องพักครูห้องประชุม ก็จะ มีห้อง เกียรติยศหอเกียรติยศ มีถ้วยรางวัลมีโล่มีใบประกาศประกาศนียบัตรต่างๆมากมาย นี่ก็ส่วน กิจกรรมนะด้านการกีฬาด้านวิชาการ ของโรงเรียนก็จะมีหอเกียรติยศ ถ้วยเหรียญใบประกาศต่างๆผลงานการพัฒนา ด้านกายภาพด้านการกีฬาของโรงเรียน สอนทุกด้านสอนทุกด้าน ทุกท่าน ตอนนี้ก็จะเป็นห้องอนุบาลชั้นปีที่หนึ่ง ปีที่หนึ่ง ในห้องอนุบาลเด็กน้อย จะให้ดูห้องอนุบาลนิดหนึ่ง คุณครูอนุบาล ก็จะ สีสันนะจะมีโต๊ะ คือการสอนเครื่องใช้จิปาถะในการสอนพัฒนาผู้เรียน แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ห้องอนุบาลแล้วก็มีตู้ เก็บเอกสารมีห้องพักผ่อนห้องพักผ่อน มีที่พักผ่อนมีห้องน้ำภายในอาคารด้วยนะ คือห้องอนุบาลนะทุกท่าน ในส่วนนี้ก็ด้านนอกนะก็คุณครูแม้โรงเรียนปิดเนื่องจากโควิด แต่ครูก็มาทำงาน มาเตรียมงานเตรียมสื่อการสอนใส่เอกสารทันที่มาประจำดูแลโรงเรียนนะก็จะมานะทุกท่าน นะ อันนี้อนุบาลเรียนอยู่ไม่เยอะ นะก็ไม่มี ป้ายสถิติการมาเรียนของนักเรียนประจำชั้น ซึ่งจะมีทุกๆห้องแล้วก็ กิจวัตรประจำวันของนักเรียนอนุบาลนะครับ มีลักษณะเช่นนี้อันนี้ก็ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะ ทุกท่าน นี่ก็ให้ดูบรรยากาศ ของโรงเรียนเนาะ ปิดเนื่องจากโควิดนะครับท่าน ประถมศึกษาปีที่สี่ ดูที่ในห้องมีโต๊ะตีมีแต่โต๊ะนักเรียน ไม่มีนักเรียนได้มาเรียนกันเนาะ มีทั้ง จอทีขนาดใหญ่ มีทั้ง กระดานดำ ทุกท่าน แล้วก็ปิดเนาะเนื่องจากโควิด มีอะไร อันนี้มาดูห้องคอมพิวเตอร์อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ เนื่องจาก โรงเรียนปิดโควิดก็เลย สื่อการสอน สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆแล้วก็หยุดการ เรียนการสอนการใช้ ไปโดยปริยายเนื่องจากโควิดเป็นเหตุ <laughs> ตาเดี๋ยวตาออกละ